พุทธศาสนาเนี่ยเชื่อเรื่องบาปบุญ เรื่องกรรมเวร เรื่องทำอย่างไงจะได้อย่างนั้น ทำดีก็จะได้ดี ทำไม่ดีก็จะได้ไม่ดี แล้วก็รู้ว่าสุขทุกข์อยู่ที่ใจ ไม่มีใครบันดาล พุทธเจ้า ทรงรู้ว่าโลกนี้ไม่มีใครบันดาลนอกจาก ความดีที่ตัวเองทำ ความดีคนอื่นก็บันดาลให้คนอื่น บันดาลให้ใครไม่ได้ นอกจากตัวเองจะเป็น ผู้ทำเอง พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ก็มีส่วนหนึ่งที่ ตัวช่วย ช่วยอุปการะ ช่วยอุปถัมภ์ ช่วยทำให้บันดาล ในตัวเองให้ได้ พระพุทธเจ้า เป็นส่วนเรื่องของจิตวิญญาณ ที่พระพุทธเจ้าทรง ตรัสรู้ได้ปัญญาว่า วิธีทางปฏิบัติให้ถูกทางของ จิตใจ ต้องขึ้นต้นอะไร ขึ้นต้นด้วยการเป็นผู้ เมตตา หรือเมตตาตัวเอง <coughs> คิดจะช่วยตัวเอง ให้ไม่มีทุกข์ และเมื่อตัวเองไม่มีทุกข์แล้วก็อยากจะช่วยคนอื่นไม่ให้มีทุกข์เรียกว่า ขึ้นต้นด้วยเมตตา เมตตาคือการเป็นผู้ให้ ให้ ไม่โกรธ ไม่พยาบาท ไม่อาฆาต ไม่จองเวร ไม่มีศัตรู แล้วก็ ให้ทาน คือการเป็นผู้เสียสละเพื่อ ให้แก่คนอื่นได้บ้าง เช่นเป็นเรามีพ่อเรามีแม่ เรามีพี่มีน้องมีเพื่อนมนุษย์ เราก็รู้จักเสียสละ ให้แก่คนอื่นได้รับความสุขในเรื่อง ทุกอย่างที่เรามีจะให้เขา ฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาของความคิด ที่เป็นเรื่องสอนให้เห็นของจริง ว่าสิ่งที่เราทำมาในโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราทั้งหมดที่เรา จะดำเนินชีวิตไปให้ถูกต้องโดยหลัก ของชีวิต ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ไปโทษใคร อย่าไปโทษว่าคนโน้นทำเรา คนนี้ทำเรา คนโน้นไม่ดีกับเรา คนนี้ไม่ดี คนโน้นว่าเรา คนนี้ว่าเรา ท่านไม่ให้ไปโทษคนว่าเรา โทษว่าเราไม่ค่อยได้ว่าตัวเรา เช่นว่า เราคิดอะไรเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเรา